ผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ ได้ทำคลิป ทุเรียนเสียบข้างนะครับ โดยเสียบข้าง กิ่งพันธุ์ก็คือ หนามดำครับ หนามดำซื้อกิ่งพันธุ์จากบุรพาพันไม้มานะครับ อันนี้แกะแกะแผลได้ เปิดแผลได้สี่วันนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาตัด มาตัด กิ่ง พี่เลี้ยงออกนะครับ สักสองกิ่งสามกิ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ กิ่งที่เสียบข้างแล้วติดเนี่ย โตนะครับ มองไว้แล้วครับ อันดับแรกเลยก็คือกิ่งล่างนี่แหละครับ กิ่งเล็กเนี่ย กิ่งสองเลยครับ แล้วก็กิ่งเหนือ กิ่งเหนือลงไปขึ้นไปนะครับ ก็ กิ่งนี้กิ่งหนึ่งครับ แล้วก็ตัด แต่งปลายกิ่ง พี่เลี้ยงนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้น กระตุ้นตัวนี้นะครับ ให้แตกยอดนะครับ ตาสวยนะครับ ชัดไม่รู้แดดจัดนะครับ แดดค่อนข้างจัด ตัดปลายออก เพื่อที่ไปให้ บังแสงนะครับ เอานี้ออกเลยดีกว่านะครับ เหลือไว้สองกิ่งพอพี่เลี้ยง เหลือกิ่งพี่เลี้ยงไว้สองกิ่งนะครับ ชัดไหม ไม่ค่อยชัดนะครับ สวยงาม เราตัดแต่งกิ่งนี้ออก เหลือไว้สองกิ่งครับ เหลือไว้สองกิ่ง เดี๋ยวก็ตัดอีกนะครับ เนี่ย ตัดให้เหลือน้อยหน่อยนะครับ เขาจะได้ส่ง อาหารมาเลี้ยง ให้กิ่งหนามดำที่ เสียบแล้วติดไว้เนี่ยครับ ให้เขา แตกยอดนะครับแตกยอด แตกแขนงออกมานะครับ พอเดี๋ยวกิ่งนี้โตสวยๆแล้วก็จะตัดกิ่งนี้ออก ตัดสองออกเลยครับเพราะว่าเดี๋ยว ตอนนี้เราจะไม่ เราจะไม่ตัดทิ้งนะครับจะเอาไว้นะครับเพราะว่าเป็น กิ่งพันธุ์ ต้นพันธุ์คือหมอนทอง หมอนทองเพาะเมล็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ถือโอกาสตัดแต่งกิ่ง ต้นคู่เลยครับนี่ต้นเดิมนะครับสามปีนะครับต้นได้แค่นี้ เจอเชื้อรากับแมลงโจมตี นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ คลิปนี้ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ ขอบคุณสวัสดีครับ